Oh. You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Watching me come undone. No more games. Can't we just say its name?
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟจะมารีวิวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะคันนี้ไม่ใช่จักรยานนะ ถึงแม้หน้าตาน้องจะคล้ายก็ตาม เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่น F8 นะคะ คันนี้นะคะ ขับดีมาก ราคาดีมาก ที่สำคัญขับง่ายมากเลย แล้วก็นิ่มมากๆนะคะนี่กิฟ test มาแล้ว ตัวนี้ F8 นะคะ เป็นงานมอเตอร์ 1,000 วัตต์ แบตเตอรี่ 48 โวลต์ 20 แอมป์ค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ 200 ถึง 250 กิโลนะคะ วิ่งได้ไกลอยู่ที่ประมาณ 40-60 กิโล ความเร็ว max สุดอยู่ที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้ราคาปกตินะคะ 22,900 บาท วันนี้เพียง 21,900 บาทเท่านั้น เดี๋ยววันนี้กิฟจะมารีวิวใกล้ๆนะคะว่าตัวรถนะมีอะไรบ้าง แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานใช้งานยังไง รับประกันเป็นแบบไหนนะคะ body รอบรถสวยเนอะน้องเหมือนจักรยานมากๆเลย แต่กิฟอยากบอกว่านั่งดีมากมี space มากใครที่ชอบนะคะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่รู้สึกว่ามี space ตัวไม่ติดกันเกินไปแนะนำรุ่นนี้เลย เพราะว่าเขามีพื้นที่ตรงนี้เหลือ นิดนึงเวลานั่งนะหลังเราจะไม่ติดเนาะหน้าอกเราจะไม่ชนคนขับนะคะ จะไม่ชนแน่นอนแล้วก็จะมีกล่องท้ายแบบนี้ให้ด้วยอันนี้นะคะนี่ที่นั่งดีมากเป็นงานเบาะหนังนะคะ ตีเกล็ดลายแบบนี้เลยนะคะ นั่งนิ่มๆสบายๆแล้วก็เบาะมีความใหญ่ความกว้างนั่งสบายมากๆแบตเตอรี่อยู่ใต้นี้นะวิธีเปิดแบตลูกค้าเสียบกุญแจเข้าไปหมุนไปด้านซ้ายเนาะให้มันดังกึกอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเปิดขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นแบต4ก้อนนะคะ แบตจะอยู่ข้างล่าง 2 ก้อน ข้างบน 2 ก้อนเป็น 48 โวลต์ 20 แอมป์นะคะ แบต4ลูกสามารถปิดสวิตช์เบรกเกอร์ตรงนี้ได้ในกรณีที่เราจอดรถไว้กลางคืนนะคะ การไฟรั่วไฟไหลปิดสวิตช์เบรกเกอร์ได้เลย เวลาเราปิดปุ๊บไฟไม่ทำงานเนี่ย หน้าจอจะไม่มีการเลี้ยงไฟไปละ ไฟไม่ติดไฟไม่ติดแบบนี้นะคะ เวลาใช้งานเพียงแค่กดเปิดสวิตช์เบรกเกอร์ ไฟรถก็จะทำงานแบบนี้แล้วเรียบร้อย แบตเตอรี่ลูกค้าหลายท่านถามใช้งานได้นานแค่ไหนประมาณปีถึง 2 ปีอยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านด้วยนะคะ แบตเตอรี่เรามีขายเหมือนกันเนาะสามารถซื้อกับเราได้เช่นเดียวกัน มาดูตัว body รถกันดีกว่า ดีไซน์น้องน่ารักนะคะดีไซน์น้องน่ารักน้องไม่มีความเป็นแบบลูกผสมของจักรยานไฟฟ้ากับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเข้าด้วยกัน มีขนาดเล็กก็ผู้หญิงหรือเด็กๆขับได้หรือใครคุณผู้ชายจะซื้อไปแบบว่าขับกับลูกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาคันนี้ไปได้ด้วยเหมือนกันเนาะงานไฟก็จะเป็นไฟกลมๆโครเมียมก็จะเป็นไฟกลมๆแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อยงานไฟทุกตัวเราเป็นไฟ LED ให้ทั้งหมดสามารถปิดไฟ เปิดไฟ daylight daytime ไฟส่องสว่าง ไฟสูง ไฟต่ำมีให้ครบแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะคะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เวลาเปิดไฟเลี้ยวจะไม่มีเสียงเนาะ จะไม่มีเสียงเตือนนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวยางกันดีกว่า นี่ตัวโช้คตัวยางยางวงล้อคันนี้จะอยู่ที่ 14 นิ้ว หันดูฝั่งนู้นดีกว่าค่ะ 14 นิ้วนะคะ 14 นิ้วนะ เป็นยางมีมอกแล้วเรียบร้อย เป็นยางตันไม่มียางในนะคะ เติมลมยางได้ปกติเลย รั่วซึม steam ได้ หรืออยากจะเปลี่ยนยางก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนี่ ตัวนี้เป็นงานดิสเบรกเป็นดิสเบรกให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เนาะ เป็นดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังโช้คหน้าเป็นงานโช้คไฮดรอลิกมีจุกลมยางให้เติมลมได้กันเลย มีขาตั้งคู่ขาตั้งเดี่ยวให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะนี่ขับขี่ปลอดภัยแน่นอน ในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอเขาจะเป็น LED กลมๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเปิดไปดูก่อน หน้าจอเขาจะเป็นกลมๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาสตาร์ทขึ้นมารถจะยังบิดไม่ไปเนาะมีบอกโวลต์นะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตถ้าขึ้นสูงสุด อันนี้ก็คือแบตเต็ม สีแดงคือแบตหมดเหลือสัก 2 ขีด ลูกค้าสามารถชาร์จแบตได้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวโหมด P เวลาลูกค้าเข้าโหมด P ไว้รถจะบิดไม่ไป บิดไม่ได้นะคะลูกค้าต้องปลดล็อกก่อนโดยการกำเบรกมือข้างไหนก็ได้หนึ่งครั้ง หน้าจอขึ้นคำว่า00แบบนี้บิดได้แล้วเรียบร้อยนี่บิดได้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถปรับ speed ได้ทั้งหมด 3 speed speed 1นะคะ speed 2เดี๋ยวดูที่หน้าจอนี่50 speed 3 65 แบบนี้เลยนะคะ มีบอกสถานะทุกอย่างเนอะความเร็ว ปรับ speed รถ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา โชว์ที่หน้าจอแบบนี้ ให้ทั้งหมดเลยเนาะ เปิดไฟสูงก็จะมีน้องแปงกระพุนขึ้นตรงนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถปลดตัว P ได้ 2 จุดนะกำเบรกมือก็ได้หรือกดที่รูปตรงนี้ก็ได้นี่พอเรากดปุ๊บหน้าจอเห็นไหมเป็นตัว P พอเรากดปุ๊บหน้าจอปลดล็อกให้เพื่อความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันเบรกน้ำมันดิสเบรกตาข้างหน้าเขาเป็นดิสเบรกเนาะข้างหลังเขาเป็นดรัมเบรกนะคะอ่ะมาดูในส่วนของแฮนด์มีอะไรบ้างแฮนด์นะคะ ฝั่งขวาบิดอย่างเดียวเหมือนมอไซค์เลย ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ speed รถลูกค้าสามารถปรับด้วยมือได้เลยเนาะ speed 1 speed 2 speed 3ง่ายๆเลย ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟนะคะ ก็คือปิดไฟ เปิดไฟ daylight ไฟส่องสว่าง มีเกียร์ R ถอยหลังให้ด้วย รถคันนี้สามารถถอยหลังได้นะคะ สามารถถอยหลังได้ แต่ว่าถ้าใช้ก็ระมัดระวังกันนิดนึง เวลาเราอยู่ในซองอย่างเงี้ย รถเราหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนของเยอะก็ใส่เกียร์ R ได้ อันนี้เป็นไฟสูงนะคะ ในส่วนของฝั่งซ้าย ไฟสูง ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา เสียงแตร แล้วก็โหมดตัว P ไว้ปิด ตัวนี้มีช่องเก็บของให้1ช่องนะคะ มีพอร์ตชาร์จ USB ตรงนี้ให้ สามารถชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะคะ มีที่ห้อยถุงแกงอเนกประสงค์ตรงนี้ให้อีกนิดนึง เก็บได้ เปิดได้ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยแล้วก็กุญแจมาดูในส่วนของกุญแจกันดีกว่า คันนี้กุญแจจะได้เยอะนิดหนึ่ง จะมีกุญแจรถ2ดอก เห็นชัดไหมกุญแจรีโมท2ดอก และกุญแจกล่องท้ายมอไซค์อีก2ดอกทุกอย่างได้อย่างละ2ชุดนะคะเดี๋ยวกิ๊บมาบอกวิธีการใช้งานกุญแจอันนี้ลูกค้ารู้อยู่แล้วนะว่าใช้ยังไง ก็คือเวลาลูกค้าสตาร์ทอะค่ะถ้าเราใช้กุญแจในการสตาร์ทดับรถต้องใช้กุญแจ ถ้าเราใช้รีโมทในการสตาร์ทดับรถต้องใช้รีโมทใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะคะ ระบบเขาจะคิดว่าเราเป็นโจรมาขโมยรถเนาะวิธีการใช้งานใช้ยังไง ตัวนี้เวลาเขาจะมีอะไรบ้าง ปลดล็อกล็อกรถรูปสายฟ้าแล้วก็รูปส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณไว้ทำยังไง เวลาเราหารถไม่เจอ นะคะลูกค้ากดตรงนี้ได้เลยรถจะส่งสัญญาณเตือนเราทันทีนะว่าโอ้รถอยู่ตรงนี้นะ อะไรอย่างนี้ ถ้าอยากให้ดับก็แค่กดปลดล็อก วิธีการสตาร์ทรถนะคะ กดปลดล็อกหนึ่งครั้ง กดรูปสายฟ้า2ที สตาร์ทแล้วเรียบร้อย อย่างที่กิฟบอกสมมุติเราสตาร์ทด้วยกุญแจแต่ละรีโมทแต่เราจะมาดับด้วยกุญแจเนี่ย ไม่ได้นะรถไม่ดับนะคะรถไม่ดับให้ รถไม่ยอมดับให้นะลูกค้าเพราะว่าเราสตาร์ทด้วยรีโมทเนาะเวลาดับเครื่องก็ง่ายๆเลยค่ะแค่กดปลดล็อก ง่ายไหมง่ายมากนะคะแล้วก็ถ่านหมดก็เปลี่ยนถ่านได้ตามร้านทั่วไปได้เลยนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นงานโช้ค
ล่ะโอเค สปริงนะสปริงเขาก็จะมีความนิ่มมากๆนั่งสบายมากๆรับน้ำหนักได้ประมาณ 200ถึง250 กิโลเลยคนนั่งหลังนั่งสบายมากมีที่วางเท้าแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะไม่ใช้งานก็สามารถเก็บแบบนี้ได้นะคะมีขาตั้งคู่ขาตั้งเดี่ยวให้ครบเลยงานเบาะคนนั่งหลังก็หนามากนะคะบุอย่างดีเลยนั่งสบายนะคะมีพนักพิงหลังก็ใช้กล่องท้ายในการนั่งนี่พิงหลังตรงนี้ได้เลยนะนั่งสบายมากๆจะเป็นงานกล่องท้ายนะคะเขาจะมีกล่องท้ายเก็บของไว้ให้เนื่องจากใต้เบาะนะคะเขาเป็นแบตเตอรี่แล้วกุญแจนะคะก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยแล้วหมุนเปิดออกมานะคะเขาก็จะมีตะกร้านะคะแบบนี้เดี๋ยวให้ดู ตะกร้าแบบนี้นะก็จะมีที่ชาร์จแบตใส่ไว้ให้กระจกมองข้างให้อยู่ในนี้เดี๋ยวลูกค้าก็ไปประกอบได้ตอนที่ได้ของนะคะหรือจะให้เราประกอบไปให้ก็ได้นะคะทางร้านเราก็คือจะส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลเลยนะคะทั้ง5สาขาเลยหรือใครอยากจะเป็นตัวแทนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันมีตัวล็อกด้านข้างแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อยใช้งานง่ายขับสนุกขับดีมากรุ่นนี้เดี๋ยวกิ๊บมาบอกวิธีชาร์จแบต จะเป็นที่ชาร์จแบตสำหรับรุ่น F8 นะคะตัวนี้จะเป็นเต้าเนาะไว้เสียบตรงนี้แล้วก็งานปลั๊กไฟสามารถเสียบไฟบ้านได้เลยเป็นงานแบตเตอรี่ 48 โวลต์ 20 แอมป์เขาก็จะเขียนตรงนี้เลยนะคะเป็น 48 โวลต์ 20 แอมป์รับประกันตัวแบตเตอรี่สายชาร์จให้นะคะ 6 เดือนเลยเนาะแบตเตอรี่กิฟรับประกันให้ 10 เดือนแล้วก็ประกันมอเตอร์เอาไปเลย 1 ปีนะคะฟรีค่าแรงซ่อมให้อีก 5 ปีนะคะ อันนี้ใส่ตรงนี้ จึ๊งเสียบปลั๊กนะคะ นี่ สวิตช์เขาจะขึ้นอย่างนี้นะคะเนี่ยแบตยังไม่เต็มเขาจะขึ้นเป็นสีแดง ถ้าแบตเตอรี่เต็มแล้วเขาจะขึ้นเป็นสีเขียวพอขึ้นสีเขียวลูกค้าถอดออกได้เลย 4 ชั่วโมงลูกค้ามาดูก็ได้ค่ะว่าแบตเต็มหรือยังเพราะบางทีเราไม่ได้ปล่อยให้แบตเกลี้ยงเนอะและกิ๊บไม่แนะนำให้ปล่อยให้แบตหมดด้วย แนะนำถ้าไม่ค่อยได้ใช้ชาร์จอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะคะ ขึ้นสีเขียวปุ๊บถอดออกได้เลย แล้วตัวนี้ก็จะมีพัดลมให้เหมือนกันก็จะมีเสียงพัดลมนะคะ ไว้ระบายความร้อนเนาะปลอดภัยแน่นอนนะกินไฟบ้านไม่ถึง 10-15 บาทต่อการชาร์จหนึ่งครั้งคุ้มมากๆในราคานี้นะคะ ยังไงกิ๊บฝากไว้ด้วยนะคะ กับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่น F8 นะคะ KT-F8 ราคาแค่เพียง 21,900 บาทนะคะ รถไฟฟ้านะคะกิฟอยากแนะนำนะ ซื้ออย่าดูแค่ราคานะคะคำนึงถึงบริการหลังการขาย มีสต็อกขายไหมมีทีมช่างดูแลไหมเพราะรถยังไงก็ต้องเกิดปัญหาไม่เราไปชนหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้มีทีมดูแลนะ ซึ่ง KT EV มีทีมตรงนี้support ลูกค้าแน่นอนนะคะ ที่สำคัญรถของเรานะคะ มีการรับประกันมอเตอร์ให้ถึง 1 ปี รับประกันแบตเตอรี่ 10 เดือน ยกเว้นกรณีแบตบวมนะคะ รับประกันสายชาร์จให้ 6 เดือน ฟรีค่าแรงซ่อมถึง 5 ปี ใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้ทั้ง 5 สาขาที่เดี๋ยวกิฟจะขึ้นไว้ท้ายคลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากรับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ รับไปขายสินค้ารถไฟฟ้าราคาดีนะคะ ขายง่ายก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันยังไงวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ